สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องสมบัติเชิงพีชคณิตของจำนวนเชิงซ้อนนะคะ สำหรับสมบัติแรกนะคะก็คือเอกลักษณ์การบวกของจำนวนเชิงซ้อนค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอทบทวนเอกลักษณ์การบวกของจำนวนจริงค่ะ สำหรับเอกลักษณ์การบวกของจำนวนจริงนะคะ ถ้ากำหนดจำนวนจริง a นะคะ เอกลักษณ์การบวกของจำนวนจริง a ก็คือจำนวนที่นำมาบวกกับจำนวนจริง a แล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับ a นะคะ หรือสรุปง่ายๆก็คือจำนวนที่นำมาบวกกับ a แล้วยังได้ผลลัพธ์เท่ากับ a นั่นคืออะไรคะ คงได้คำตอบแล้วนะคะ แต่คราวนี้ลองมาดูตัวอย่างในรูปของตัวเลขเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะครูขอยกตัวอย่าง 5 แล้วกัน เอกลักษณ์การบวกของ 5 คืออะไรคะ แนวคิดก็คือจำนวนอะไรที่นำมาบวกกับ 5 แล้วยังได้คำตอบในรูปของ 5 อยู่คะ 0 ใช่ไหมคะ เพราะว่า 5 บวกด้วย 0 มีค่าเท่ากับ 5 ดังนั้นเอกลักษณ์การบวกของ 5 ก็คือ 0 นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เอกลักษณ์การบวกของลบ5คืออะไร แนวคิดก็คือลบ5บวกด้วยอะไรคะ และยังได้คำตอบในรูปของลบ5อยู่ ก็คือลบ5บวกด้วย0ใช่ไหมคะ เพราะว่าลบ5บวกด้วย0มีค่าเท่ากับลบ5ดังนั้นเอกลักษณ์การบวกของลบ5ก็คือ0ค่ะ ต่อไปนะคะ เราต้องการหาเอกลักษณ์การบวกของเศษ1ส่วน2วิธีคิดค่ะ จำนวนอะไรนะที่นำมาบวกกับเศษ1ส่วน2แล้วยังได้คำตอบในรูปของเศษ1ส่วน2อยู่ ก็คือ0ใช่ไหมคะ เพราะว่าเศษ1ส่วน2บวกด้วย0มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2นั่นเอง ดังนั้นสรุปได้ว่าเอกลักษณ์การบวกของเศษ1ส่วน2ก็คือ0นั่นเองนะคะ จากตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างไปทั้ง5ลบ5แล้วก็เศษ1ส่วน2จะเห็นว่าเอกลักษณ์ของจำนวนดังกล่าวคืออะไรคะ คือ0นั่นเองนะคะ ดังนั้นเอกลักษณ์การบวกของ a ก็คือ0เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นจะสรุปได้ค่ะว่าเอกลักษณ์การบวกของจำนวนจริงก็คือ0นั่นเองค่ะ ในทำนองเดียวกันนะคะ ถ้าเราพูดถึงเอกลักษณ์การบวกของจำนวนเชิงซ้อนนะคะ หลักการเราสามารถอิงจากจำนวนจริงได้เลยนะคะ ยังไงเราลองมาดูค่ะว่าถ้าเรากำหนดจำนวนเชิงซ้อน z เท่ากับคู่อันดับ AB นะคะ เอกลักษณ์การบวกของ z เท่ากับคู่อันดับ AB มันก็คือจำนวนเชิงซ้อนที่นำมาบวกกับคู่อันดับ AB แล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับคู่อันดับ AB นั่นเองนะคะ คราวนี้เราย้อนคิดกลับไปถึง จำนวนจริงนะคะ เอกลักษณ์การบวกของจำนวนจริงคือ0คราวนี้เอกลักษณ์การบวกของจำนวนเชิงซ้อนมันก็ต้องน่าจะเกี่ยวข้องกับ0ใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็เลยมาพิจารณาการบวกของคู่อันดับ AB ค่ะ ว่าอะไรที่มันมาบวกกับคู่อันดับ AB แล้วยังได้คำตอบในรูปของคู่อันดับ AB ในเมื่อกี้เราพูดว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับ0ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราลองใส่ไปเล่นๆแล้วกัน เป็นคู่อันดับ0 0แล้วกัน ณตอนนี้เราจะมาหาผลบวกของคู่อันดับ AB กับคู่อันดับ 0 0 นะคะ ซึ่งหลักในการบวกจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยมันบวกกันยังไงคะ ก็คือส่วนจริงบวกกับส่วนจริงใช่ไหมคะ ส่วนจินตภาพบวกกับส่วนจินตภาพ เพราะฉะนั้นมันจะได้เป็น a บวกด้วย 0 แล้วก็ b บวกด้วย 0 นะคะ ซึ่ง a บวกด้วย 0 มีค่าเท่ากับอะไรคะ a ใช่ไหมคะ b บวกด้วย 0 มีค่าเท่ากับ b อ้าว มันก็ตรงกับเอกลักษณ์การบวกที่เราอธิบายเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าในเมื่อเรากำหนดจำนวนเชิงซ้อน z เท่ากับคู่อันดับ ab นะคะ การหาเอกลักษณ์การบวก z เท่ากับคู่อันดับ ab ก็คือจำนวนเชิงซ้อนที่นำมาบวกกับคู่อันดับ ab แล้วได้ผลลัพธ์ในรูปของคู่อันดับ ab แล้วนะตอนนี้เรานำคู่อันดับ 0 0 มาบวกกับคู่อันดับ ab ผลลัพธ์ที่ได้มันก็ได้ในรูปของคู่อันดับ ab อ้าว งั้นก็แปลว่าเอกลักษณ์การบวกของจำนวนเชิงซ้อนคือคู่อันดับ 0 0 จริงหรือเปล่า ถ้าเกิดเราเกิดข้อสงสัยว่ามันจริงหรือเปล่า วิธีการทำยังไง เราก็ลองกำหนดเป็นจำนวนเชิงซ้อนอื่นๆ ในรูปของตัวเลขเลย และลองทดสอบดูนะคะว่าจริงไหมนะ เพราะฉะนั้นครูเลยกำหนดจำนวนเชิงซ้อน z เท่ากับคู่อันดับ 5 4 ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะคะ ครูก็ตั้งด้วยคู่อันดับ 5 4 บวกด้วยคู่อันดับ 0 0 หลักการบวกนะคะของจำนวนเชิงซ้อนคือส่วนจริงบวกส่วนจริงส่วนจินตภาพบวกส่วนจินตภาพ เพราะฉะนั้นจะกลายเป็น 5 บวกด้วย 0 และ 4 บวกด้วย 0 ซึ่ง 5 บวกด้วย 0 มีค่าเท่ากับ 5 และ 4 บวกด้วย 0 มีค่าเท่ากับ 4 ได้เป็นคู่อันดับ 5 4 อ้าว เป็นจริงนี่ เมื่อเราแทนด้วยคู่อันดับ 0 0 ลงไป ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ z เท่ากับคู่อันดับ2ลบ3นะคะ พิจารณาการหาเอกลักษณ์การบวก เราก็ลองนำคู่อันดับ2ลบ3บวกด้วยคู่อันดับ 0 0 ดู2บวกด้วย 0 แล้วก็ลบ3บวกด้วย 0 จะได้คำตอบในรูปคู่อันดับของ2ลบ3อ้าว เป็นจริงนี่ ก็แปลว่าเอกลักษณ์การบวกในระบบจำนวนเชิงซ้อนมันก็คือคู่อันดับ 0 0 ใช่ไหมคะ หรือถ้าเกิดเขียนในรูปผลบวกเขียนในรูปผลบวกระหว่างส่วนจริงกับส่วนจินตภาพมันก็จะได้เป็น0บวก 0i นั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าหากเราต้องการเขียนแทนเอกลักษณ์การบวกในรูปของสัญลักษณ์เราสามารถเขียนแทนได้เป็น 0 นั่นเองนะคะ ดังนั้นครูขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเอกลักษณ์การบวกในระบบจำนวนเชิงซ้อนมันก็คือคู่อันดับ 0 0 หรือ0บวก 0i นะคะ ซึ่งเขียนแทนด้วย 0 นั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อนำไอ้คู่อันดับ 0 0 หรือ0บวก0หรือ0บวก 0i ตัวเนี้ยไปบวกกับจำนวนเชิงซ้อนตัวใดมันก็จะได้คำตอบในรูปจำนวนเชิงซ้อนตัวนั้นนั่นเองนะคะ สมบัติต่อไปนะคะ คือตัวผกผันการบวกของจำนวนเชิงซ้อนนะคะ แต่ว่าเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น ครูจะขอทบทวนตัวผกผันการบวกของจำนวนจริงก่อนนะคะ สำหรับตัวผกผันการบวกของจำนวนจริงนะคะ ถ้าเรากำหนดจำนวนจริง a ตัวผกผันการบวกของจำนวนจริง a ก็คือจำนวนจริงเนี่ยที่นำมาบวกกับ a แล้วได้คำตอบในรูปของเอกลักษณ์การบวก ซึ่งเอกลักษณ์การบวกก็คือ 0 หรืออธิบายง่ายๆนะคะว่าตัวผกผันการบวกของจำนวนจริง a ก็คือจำนวนที่นำมาบวกกับ a แล้วได้คำตอบในรูปของ 0 นั่นเองนะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น ครูก็เลยยกตัวอย่างเป็นจำนวนตัวเลขละกันเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะคะ ครูยกตัวอย่างเป็น 5 นะคะ ตัวผกผันการบวกของ 5 คืออะไร ก็คือวิธีคิดนะ จำนวนอะไรที่นำมาบวกกับ 5 แล้วได้ 0 ลบ 5 ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราได้แล้วว่าตัวผกผันการบวกของ 5 ก็คือลบ 5 ต่อไปค่ะ เราต้องการหาตัวผกผันการบวกของลบ 5 วิธีคิดลบ 5 บวกอะไรแล้วได้ 0 ก็คือบวกด้วย 5 ใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวผกผันการบวกของลบ 5 ก็คือ 5 ค่ะ ต่อไปค่ะ เราต้องการหาตัวผกผันการบวกของเศษ1ส่วน2แนวคิดนะคะจำนวนอะไรที่นำมาบวกกับเศษ1ส่วน2แล้วได้ 0 ก็คือลบเศษ1ส่วน2นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตัวผกผันการบวกของเศษ1ส่วน2ก็คือลบเศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะ คราวนี้ครูอยากให้นักเรียนสังเกตค่ะ ตัวผกผันการบวกของ 5 คือลบ5 ตัวผกผันการบวกของลบ5คือ 5 ตัวผกผันการบวกของเศษ1ส่วน2ก็คือลบเศษ1ส่วน2จะเห็นว่าตัวผกผันการบวกมันจะเป็นจำนวนตรงกันข้ามใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวผกผันการบวกของ a มันก็คือลบ a นั่นเองค่ะ คราวนี้ในทำนองเดียวกันกับการหาตัวผกผันการบวกของจำนวนเชิงซ้อนบ้าง เราก็ใช้หลักการของจำนวนจริงมาอ้างถึงมาอิงถึงนะคะ นี่ค่ะ กำหนดจำนวนเชิงซ้อน z เท่ากับคู่อันดับ ab ตัวผกผันการบวกของจำนวนเชิงซ้อน z เท่ากับคู่อันดับ ab ก็คือจำนวนเชิงซ้อนที่นำมาบวกกับคู่อันดับ ab แล้วได้ผลลัพธ์เป็นเอกลักษณ์การบวก หรือได้ผลลัพธ์ในคู่อันดับในรูปของคู่อันดับ 0 0 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ยก จำนวนเชิงซ้อนในรูปของคู่อันดับ AB มา แล้วเราก็คิดว่า จำนวนอะไรที่นำมาบวกกับคู่อันดับ AB แล้วได้คำตอบในรูปของคู่อันดับ 0 0 ย้อนนึกถึงจำนวนจริง จำนวนจริงก็คือ การหาตัวผกผันการบวกของจำนวนจริง มันจะอยู่ในรูปของจำนวนตรงกันข้ามใช่ไหมคะ คราวนี้เราลองนำจำนวนตรงกันข้ามมาใส่ในลักษณะของจำนวนเชิงซ้อนบ้าง ในเมื่อมันเป็นคู่อันดับ AB ใช่ไหมคะจำนวนตรงกันข้ามของคู่อันดับ AB มันก็คือคู่อันดับลบ A ลบ B ใช่ไหมคะ คราวนี้อยู่ในรูปการบวกจำนวนเชิงซ้อนหลักการของมันคือ ส่วนจริงบวกกับส่วนจริง และส่วนจินตภาพบวกกับส่วนจินตภาพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ก็จะเป็น a บวกด้วยลบ a b บวกด้วยลบ b นั่นเองนะคะ คราวนี้ค่ะ a บวกด้วยลบ a มีค่าเท่ากับ 0 ใช่ไหมคะ และ b บวกด้วยลบ b มีค่าเท่ากับ 0 นั่นเอง อ้าว มันสอดคล้องกับที่เราอธิบายไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นณตอนนี้เราได้แนวคิดแล้วว่า ตัวผกผันการบวกของจำนวนเชิงซ้อน มันก็คือจำนวนตรงกันข้ามของจำนวนเชิงซ้อนนั้น แต่ว่าจริงหรือเปล่า ใช้ได้หรือเปล่า เราไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นเราต้องลองทดสอบโดยการกำหนดเป็นตัวเลขขึ้นมาค่ะ ครูก็เลยกำหนดนะคะจำนวนเชิงซ้อน z เท่ากับคู่อันดับ 5 4 กับ z เท่ากับคู่อันดับ2ลบ3ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราได้แนวคิดขึ้นมาว่า การหาตัวผกผันการบวกของจำนวนเชิงซ้อน เราก็จะนำจำนวนตรงกันข้ามมาบวก ลองดูนะคะ จากคู่อันดับ 5 4 มันก็ต้องเป็นคู่อันดับลบ5ลบ4ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันอยู่ในรูปของจำนวนตรงกันข้าม เราลองมาดูค่ะ หลักการบวกของจำนวนเชิงซ้อนก็คือส่วนจริงบวกส่วนจริง ส่วนจินตภาพบวกส่วนจินตภาพนะคะ เพราะฉะนั้น 5 จะต้องบวกกับลบ5และ 4 บวกด้วยลบ4เรามาดูกันค่ะลบ5ขอโทษนะคะ5บวกด้วยลบ5ก็จะมีค่าเท่ากับ0 4บวกด้วยลบ4มีค่าเท่ากับ0เห็นไหมคะว่าได้คำตอบในรูปของเอกลักษณ์การบวกของจำนวนเชิงซ้อน เพราะฉะนั้นสามารถใช้ จำนวนตรงข้ามของจำนวนเชิงซ้อนเข้ามาบวก เพื่อให้ได้คำตอบในรูปของคู่อันดับ0 0ได้ลองดูอีกสักหนึ่งข้อนะคะ เป็นคู่อันดับ2ลบ3เพราะฉะนั้นจำนวนตรงกันข้ามก็จะเป็นคู่อันดับลบ2 3นั่นเองนะคะ ใช้วิธีการส่วนจริงบวกส่วนจริง ส่วนจินตภาพบวกส่วนจินตภาพ เพราะฉะนั้นจะกลายเป็น2บวกด้วยลบ2นะคะ แล้วก็ลบ3บวกด้วย3นั่นเองนะคะ ซึ่ง2บวกด้วยลบ2มีค่าเท่ากับ0 3บวกด้วยลบ3บวกด้วย3มีค่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้นเป็นจริง นั่นแปลว่าในการหาตัวผกผันการบวกของจำนวนเชิงซ้อนเราสามารถใช้หลักการนำจำนวน ตรงกันข้ามเข้ามาบวก เพื่อให้ได้เอกลักษณ์ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นสามารถสรุปได้นะคะว่า ดังนั้นตัวผกผันการบวกในระบบจำนวนเชิงซ้อน z เท่ากับคู่อันดับ ab มันก็คือคู่อันดับลบ a ลบ b นั่นเองนะคะ หรือถ้าเราต้องการเขียนรูปผลบวกระหว่างส่วนจริงกับส่วนจินตภาพสามารถเขียนได้เป็นลบ a ลบ bi นั่นเองนะคะ และในการเขียนสัญลักษณ์แทนตัวผกผันการบวกในระบบจำนวนเชิงซ้อน สามารถเขียนแทนได้เป็น ลบ z นั่นเองนะคะ คราวนี้มาตรวจสอบกันหน่อยว่าเราเข้าใจถูกต้องไหมนะคะ สิ่งที่ต้องการตรวจสอบโจทย์เขาบอกว่าจงหาตัวผกผันเนี่ยของเราจำนวนเชิงซ้อนในตัวอย่าง นะคะ เรามาดูกันค่ะ ตัวอย่างแรก ตัวผกผันการบวกของคู่อันดับ 3 6 คืออะไรคะ ก็คือลบ3ลบ6นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวผกผันการบวกของคู่อันดับลบ2 9 ก็คือ2ลบ9นั่นเองนะคะ ต่อไปจำนวนเชิงซ้อนจะเขียนให้อยู่ในรูปของผลบวกระหว่างส่วนจริงกับส่วนจินตภาพ โจทย์คือ ตัวผกผันการบวกของ 7 บวกด้วย 3i ก็คือ อะไรคะ ลบ7ลบ 3i นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวผกผันการบวกของ4ลบ 6i ก็คือ ลบ4บวก 6i นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการลบจำนวนเชิงซ้อนนะคะ แต่ก่อนอื่นก็เราก็ใช้ การลบจำนวนจริงขึ้นมาอธิบายก่อนเพื่อให้เกิด แนวทางเนาะเกิดการสังเกตเพื่อที่จะเอาไปใช้ต่อยอดในเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนได้นะคะสำหรับ การลบจำนวนจริงนะคะ สำหรับการลบจำนวนจริงถ้าเราดูตามบทนิยามนะคะก็คือเมื่อ a b เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ a ลบ b มีค่าเท่ากับ a บวกด้วยลบ b นะคะหรือวิธีการอธิบาย a คือตัวตั้งนะคะ b คือตัวลบนั่นเอง หลักการตัวตั้งยังคงเดิมนะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ต่อไปค่ะจำนวนตรงกันข้ามของ b ก็คือลบ b นั่นเองนะคะ ดังนั้นมันสรุปได้แบบนี้ค่ะว่า ครูขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็คือ ตัวตั้ง ลบด้วยตัวลบ จะมีค่าเท่ากับตัวตั้ง ยังคงเดิมนะคะ เปลี่ยนลบเป็นบวกจากตัวลบธรรมดาก็เป็น จำนวนตรงข้าม ของ ตัวลบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากตัวอย่างนะคะ7ลบ3นะคะ มันสามารถเขียนได้แบบนี้ค่ะ ตัวตั้งคงเดิมนะคะ เป็น 7 จากลบเปลี่ยนเป็นบวกนะคะจำนวนตรงกันข้ามของ 3 ก็คือลบ3ค่ะ คราวนี้มันจะอยู่ในรูปผลบวกแล้ว จะกลายเป็น 7 บวกด้วยลบ3ซึ่ง 7 บวกด้วยลบ3มีค่าเท่ากับ 4 นั่นเอง คราวนี้ก็จะเกิดข้อสงสัยว่า อ้าว แล้วที่เราเคยใช้วิธีแบบนี้ล่ะ7ลบ3แล้วหาคำตอบเลยว่าได้ 4 ผิดไหม ไม่ผิดค่ะ แต่ว่าในลักษณะที่ครูสอนนะคะ ก็คือ a ลบ b มีค่าเท่ากับ a บวกด้วยลบ b มันคือวิธีตามบทนิยามนะคะ แต่ใช้วิธีนี้ก็ไม่ได้ผิด มันเป็นวิธีที่เราเข้าใจ มันไม่ได้ผิดนะคะ แต่ว่ามันจะอิงตามบทนิยาม หรือไม่อิงตามบทนิยามก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ผิดไหม ไม่ผิดค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อที่2นะคะลบ4ลบด้วย4นะคะ ถ้าเราใช้วิธีตามบทนิยามเนาะ มันก็จะเป็นตัวตั้งคือลบ4เหมือนเดิม จากลบเปลี่ยนเป็นบวกค่ะ จำนวนตรงข้ามของ4ก็คือลบ4นะคะ คราวนี้มันอยู่ในรูปการบวกแล้วลบ4บวกด้วยลบ4มีค่าเท่ากับลบ8นั่นเอง คราวนี้ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากใช้วิธีนี้ อยากใช้วิธีคือปกติที่เราเคยใช้วิธีแบบสะดวกเลยไม่ต้องมาเขียนยืดยาว โจทย์มันคือลบ4ลบ4เราตอบ เลยว่ามันคือลบ8เลยได้ไหม ก็ได้เห็นไหมคะว่าคำตอบมันทำไมกันเท่ากันนะคะ แต่ว่าณตอนนี้ที่ครูสอนครูก็อยากสอนในวิธีตามอิงนิยามก่อนนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนสังเกตแล้วอ๋อตามวิธีอิงนิยามมันเป็นแบบนี้ และนักเรียนเกิดข้อสรุปของตัวเองได้ นักเรียนก็จะใช้วิธีที่ตัวเองถนัดวิธีที่ตัวเองสนใจก็ได้นะคะ คราวนี้ นอกจากที่เราพูดถึงจำนวนเชิงซ้อนและ ขอโทษค่ะ นอกจากที่เราพูดถึงจำนวนจริงข้างต้นและคราวนี้เรากลับมาที่จำนวนเชิงซ้อนบ้าง เรามาดูการลบจำนวนเชิงซ้อนกันนะคะ สำหรับการลบจำนวนเชิงซ้อนมันก็ใช้หลักการเดียวกันกับการลบจำนวนจริงเลย ก็คือถ้าสมมุติเรากำหนดจำนวนเชิงซ้อน z และ w ขึ้นมานะคะ จะได้ว่านี่ค่ะ z ลบด้วย w มันมีค่าเท่ากับตัวตั้งยังคงเดิมก็จะเป็น z นะคะ จากเครื่องหมายลบตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ จาก w จะเปลี่ยนเป็นจำนวนตรงกันข้ามของ w นั่นเองนะคะ คราวนี้เราลองมาดูค่ะ ถ้ากำหนดจำนวนเชิงซ้อน z เท่ากับ a บวก bi และจำนวนเชิงซ้อน w เท่ากับ c บวก di แล้วสิ่งที่ต้องการหาคือ z ลบ w ก็สามารถหาได้จาก z มันคืออะไรล่ะ มันคือ a บวก bi ใช่ไหมก็เขียนไว้เลยนะคะ ลบด้วย w w มันคืออะไรล่ะ ก็คือ c บวกด้วย di ใช่ไหม คราวนี้เราจะใช้วิธีตามบทนิยามนะคะ ถ้าวิธีตามบทนิยามตัวตั้งจะคงเดิมก็จะกลายเป็น a บวก bi นะคะ จากลบเปลี่ยนเป็นบวกค่ะ ส่วนตัวที่ถูกลบจะเปลี่ยนเป็นจำนวนตรงกันข้ามจาก c บวก di ก็จะเป็นลบ c ลบ di นั่นเองนะคะ ณ ตอนนี้มันอยู่ในรูปของการบวกจำนวนเชิงซ้อนค่ะ หลักการบวกจำนวนเชิงซ้อนก็คือ ส่วนจริงบวกกับส่วนจริง และส่วนจินตภาพบวกกับส่วนจินตภาพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ออกมาก็จะเป็น a บวกด้วยลบ c นะคะ และบวกด้วยส่วนจินตภาพมันก็คือ b บวกด้วย ลบ d นั่นเองนะคะ คราวนี้ถ้าเราลองย้อนกลับไปสังเกตค่ะ หน้าตาแบบนี้เนาะ a ตรงนี้ มันก็คือ a ใช่ไหมคะ ลบ c ตรงนี้มันก็คือ c ที่ถูกลบด้วยตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ B ตรงนี้ มันก็คือ b ตรงนี้นะคะ ส่วนลบมันก็คือมาจากลบตรงนี้ d มาจาก d ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการลบตามบทนิยาม มันก็ยังสามารถสรุปเป็นเทคนิคง่ายๆ ก็คือ การลบจำนวนเชิงซ้อนมันก็คือส่วนจริงลบกับส่วนจริง ส่วนจินตภาพลบกับส่วนจินตภาพได้นั่นเองนะคะ คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างนิดนึงนะคะ สำหรับตัวอย่างที่ครูจะแสดงให้ดูนะคะ ก็คือจะอิงตามบทนิยามก่อนนะคะ ถ้าอิงตามบทนิยามโจทย์บอกว่า5บวก ลบ9นะคะ ลบด้วย7ลบ 3i นะคะ อีกครั้งหนึ่ง5บวก 9i นะคะ ลบด้วย7ลบ 3i เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนโจทย์เป็นนี่เลยค่ะ5บวก 9i ลบด้วย7ลบ 3i นะคะ ตัวตั้งยังคงเดิมก็จะกลายเป็น5บวก 9i นะคะ จากเครื่องหมายลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก ตัวที่ถูกลบจะเปลี่ยนเป็นจำนวนตรงกันข้าม ก็จะกลายเป็นลบ7บวก 3i นะคะ คราวนี้ส่วนจริงบวกส่วนจริง ส่วนจินตภาพบวกส่วนจินตภาพมันก็จะกลายเป็น5บวกด้วย ลบ7นะคะ บวกกับมาดูในส่วนจินตภาพก็จะได้เป็น9บวก 3i หา9บวก3แล้วก็คูณด้วย i นะคะ ก็จะกลายเป็นลบ2แล้วก็บวกด้วย 12i นั่นเองนะคะ อันนี้คือวิธีตามบทนิยาม แต่ถ้าวิธีการที่เราสังเกตมาเนาะ มันก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากการสังเกต นะคะ โจทย์มันก็คือ5บวก 9i ลบ7ลบ 3i จากการสังเกตมา มันก็คือส่วนจริง ลบกับส่วนจริง ส่วนจินตภาพ ลบกับส่วนจินตภาพ เพราะฉะนั้นมันก็คือ5ลบ7นะคะ บวกกับ9ลบลบ 3i นักเรียนลองดูนะคะ มันก็คือส่วนจริง นี่นะคะ ลบกับ ส่วนจริง เห็นไหมคะ เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกนะ แล้วก็ส่วนจินตภาพ ลบด้วยส่วนจินตภาพ เห็นไหมคะ นี่ก็จะกลายเป็น9ลบลบ 3i เห็นไหมคะ เราจะใช้วิธีตามบทนิยามก็ได้ หรือวิธีที่เราสังเกตมาว่า เฮ้ย การลบกันของจำนวนเชิงซ้อนนะ เกิดจากส่วนจริงลบส่วนจริง และส่วนจินตภาพลบส่วนจินตภาพก็ได้ เลือกใช้วิธีไหนก็ได้ คราวนี้มาดูกันค่ะ 5 ลบด้วย 7 มีค่าเท่ากับ ลบ2ใช่ไหมคะ บวกด้วย 9 ลบด้วยลบ3 มันก็จะเป็น 12i นั่นเอง สังเกตค่ะ คำตอบเท่ากันใช่ไหมคะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ในรูปของคู่อันดับนะคะ ตัวอย่างมันคือคู่อันดับ4ลบ7นะคะ ลบด้วยคู่อันดับ2 8 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเขียนโจทย์กันค่ะ คู่อันดับ4ลบ7นะคะ ลบด้วยคู่อันดับ2ลบ8ครูขอแสดงวิธีทำในรูปของตามบทนิยามก่อนเนาะ มันก็จะได้ออกมาเป็นตัวตั้งคงเดิมเป็นคู่อันดับ4ลบ7นะคะ บวกด้วยจำนวนตรงกันข้ามของตัวที่ถูกลบก็จะเป็นลบ2ลบ8นะคะ ส่วนจริงบวกส่วนจริง ส่วนจินตภาพบวกส่วนจินตภาพก็จะได้เป็น4บวกด้วยลบ2เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกนะคะ กับส่วนจินตภาพก็จะเป็นลบ7นะคะ บวกด้วยลบ8นะคะ คูณได้ i เพราะฉะนั้น4บวกด้วยลบ2ก็จะเป็น2ใช่ไหมคะ บวกด้วยลบ 15i นั่นเองนะคะ หรือเขียนอีกในรูปแบบหนึ่งก็จะเป็น2ลบ 15i ก็ได้นะคะ คราวนี้มาเขียนตามเทคนิคที่เราสังเกตมาเนาะ โจทย์ยังคงเดิม ก็คือ4ลบ7นะคะ ลบด้วยคูณดับ2 8นะคะ การลบนะคะจำนวนเชิงซ้อนก็เกิดจากส่วนจริงลบส่วนจริง ส่วนจินตภาพลบส่วนจินตภาพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ออกมาก็จะเป็น4ลบ2นะคะ แล้วก็ลบ7ลบ8นะคะคำตอบที่ได้ออกมาก็จะเป็น4ลบ2มีค่าเท่ากับ2ใช่ไหมคะ แล้วก็ลบ7ลบ8มีค่าเท่ากับลบ15ค่ะ คราวนี้ลองสังเกตคำตอบค่ะ ได้เท่ากันไหมคะ แน่นอนค่ะ มันได้เท่ากัน เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับนักเรียน ว่าหนูจะเลือกใช้วิธีตามบทนิยาม หรือว่าใช้วิธีจากการที่หนูสังเกตมาแล้วว่าการลบเนี่ยมันเกิดจากการนำส่วนจริงลบส่วนจริง ส่วนจินตภาพลบส่วนจินตภาพก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับนักเรียนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบเรื่องสมบัติเชิงพีชคณิตของจำนวนเชิงซ้อนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ